โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสุ่มแหลกนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะพี่จะพาทุกคนมานะครับผมเข้าไปดูทาง ID ที่งบน้อยนะครับผมที่แบบ หลักสิบอะทุกคนก็ไปซื้อได้นะทุกคน ก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะทุกคนก็สำหรับวิธีการสมัครนะผมก็ง่ายๆนะด้านบนนะผมเป็น user นะครับผมบรรทัดที่2บรรทัดที่3นะผมจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ password นะผมแล้วก็ยืนยัน password นะผมแล้วก็กดสมัครครับผมแค่นี้ก็สำเร็จแล้ว นะครับทุกคน โอเคก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะพี่จะพามาดูนี่เลยครับผมเป็น ID ไก่ปืนอัพนะครับทุกคนนะผม59 บาทนะทุกคนก็โคตรคุ้มนะสำหรับ ID นี้นะทุกคน ก็นะครับผมก็กิจกรรมนะผมสำหรับเว็บเปิดใหม่นี้นะผมจะมีกิจกรรม ก็คือนะผมเติมเงินนะผมครบ300นะผมจะได้คูณ2ทันทีนะผมก็ซึ่งเป็น600นี่ครับผมก็ใครที่อยากได้นะผมก็ลองมาเติมกันนะทุกคน ก็ใครมีงบก็เติมนะผมจะสามารถซื้อได้2-3 ID เลย6 ID อ่ะ ซื้อได้เลยนะทุกคนตามนั้นนะทุกคนนะแล้วก็เนี่ยผมตอนนี้พี่มี0นะเครดิตนะทุกคนก็ไป วิธีการเติมโค้ดนะผมด้านบนเลยครับก็จะเป็นการเติมโค้ดนะผมแล้วก็ใส่โค้ดตามพี่แล้วสำหรับใครที่อยากได้นะผมใส่โค้ดนี้นะครับผม โอเคพี่ได้5 บาทนะผมสำหรับใครที่ ได้เยอะกว่าพี่นะผมก็คอมเมนต์ด้วยนะทุกคนเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะ random นะทุกคน random 1 ถึง 100นะพี่เคยได้100แล้วก็อาจจะได้20 30ก็แล้วแต่ว่านะทุกคน <coughs> โอเคผมก็สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมซองของขวัญนะครับผมก็ง่ายๆใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูคลิปได้นะทุกคนดูคลิปเสร็จแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็จบนะทุกคนแค่นั้นนะครับผม ก็ตอนนี้พี่มี5เครดิตนะผมก็ต้องเติมเพิ่มนะครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าสำหรับ ID ไก่ปืนอัพนะครับ ก็กดซื้อกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ เรียบร้อยครับผมสำเร็จนะผมสำเร็จแล้วทุกคนก็จะเป็นนะผม ID นะเชื่อมเฟซนะครับ เชื่อมเฟซนะผมแล้วก็จะมี ID แล้วก็ password นะทุกคนอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ครับก็ มาเดี๋ยวไปดูใน ID กันดีกว่าครับว่ามันจะมีปืนอะไรนะครับผมปาไปดูกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะมีนี่ครับผมจะเป็นปืนอัพนะผมเลเวล8นะทุกคน อันนี้จะเป็นปืนอัพเลเวล8นะทุกคน การันตีนะผมเป็น ID ไก่นะผมแล้วก็จะมีเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้ออะไรอะเสื้อนานปะ โคตรเจ๋งทุกคนแล้วก็มี อันนี้ด้วยทุกคนมีกางเกง red light นะทุกคนใส่ไฮไลท์น่าจะชอบนะผมสำหรับ ID นี้เนาะ ก็ใครอยากได้นะผมเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ